โอ้ โอ้ย <laughs> ก็มันหอมมันที่ว่า <laughs>
ของมือ มือ
บ่
มีอะไรเห็นนี่เด้อ
น้อยใจเลย
บ่ได้ต้องยกเด้อ กันแล้วก็
เอ้าพี่น้องเอ้ย
นี่คือเสียงเพลงเสียงลำบุญขึ้นอยู่
เปิดภาพมาบัดนี้ย่างอันนี้บอกคือมีแต่เสียงพิณเสียงลำเสียงแคนแถวบ้านนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อ
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเอ้ย
เสียงเพลงหลาย
มันคือหยังเอ้ยนี่บ่ งงไปเบิดเลยข่อยว่านี่
มื้อนี้เป็นมื้ออันเพิ่นว่าเปิดประตูเล้า
เปิดประตูเล้า ประตูเล้าเข้านี่บ่
เออ เปิด โอ้ย มันบ้านเฮาก็เอิ้นบุญเดือน 3 มันเลย
มันเป็นบุญเดือน 3 แม่นเปิดประตูเล้าเข้านี่
ใช่ อันว่านั่นน่ะ
แม่น บุญเดือน 3 บ้านเฮานี่แหละ ยังแต่ว่าเพิ่นสิเอา แต่ละบ้านเพิ่นสิเอาแต่บ่คือกันเด้ แต่ละบ้าน
เออ
เนาะ
ล้มงัวล้มควายกินนะเนาะ
ลาบซี้นด้วย
คำสิว่านครับ
มันยังปิ้งไก่นี่นะ เนาะ บุญเดือน 3 มันเปิดประตูเข้าเงินอยู่ไว้
เอาไว้รถ
เออ บ่ อันนี้ปิ้งไก่ซิโนอะ บ่ได้แม่นเซโปนเด้
เอ้ย มันสิไปสู่เพิ่นได้บ่ เพิ่นเบิดบ้านเบิดเมืองเพิ่น เจ้าปิ้งไก่ปิ้งเดียว
ใช่บ่ บ่
สิไปสู่เพิ่นได้
ต้องขนมน้องเอ็นเอียดกับผู้เนาะ ตำแตกโคบอยู่เนาะ อ๋อ
บ่ไปจะดอกก้อยมื้อนี้
เนาะ คักแท้เฮ้ยนี่มื้อนี้
คักแล้ว ตาย
เนาะ
เสียงลำเสียงเพลงมีทุก
เสียงลำเสียงเพลงนี่จักสิแม่นอยู่ไสนี่เนาะพี่น้องเอ้ย อ๋อ เพิ่นพากันมากินลาบซี้นก้อยซี้น ข้าวกินข้าวกินน้ำนะ ตามเบิ่งเนาะ แบบว่าไปกินเฮือน ไปกินเฮือนนี่
ประมาณนั้น
คล้ายๆ บ้านเฮานี่นะ
เนาะ
จกข้าว เออ มันก็แต่งผ้าขาวผ้าน้ำขึ้นไป มันก็จก
เอาไปเชื่อไป ไป
ไปพิสูจน์เบิ่งนะ
พิสูจน์เบิ่งไป
ไปที่ย่อบ่ติ
เพิ่นสิย่อบ่
เออ ไป คือบ้านเฮาอยู่ ไป ไป ไป
ไป
ไป ไป ไป
ไป ไป
เพิ่นสิซุ่มแซวบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย ม่วนเด้อนี่ ใส่เฮ้ย
โอ้พอดีแล้วบ่ยาว
เทพรไซแตกโคบอยู่
พอดีข่อยสิถามมัน ให้สร้างนี่ให้ไปเบิ่งไม้เฮือน น้องวีก่อน
โอ้เขาจะสร้างบ่อยู่เลย
จังหวะ
ข่อยก็สิถามคือกัน
เดี๋ยวข่อยสิถามเบิ่งว่า เราพร้อมมื้อใดนะ ไอ้ไปกบไม้กบตอกแล้วเฮือนน้องวี พี่น้องเพิ่นก็ถามมาอยู่
โอ้ขึ้
วีคือเงียบแท้ว่าซั่น
นโค้งแล้วเฮ้ย
โอ้มาเรียบร้อยแล้ว ดีนะ
พี่บ่
โอ้ นี่ก็ดี
อ๋อ ขึ้นโค้งหลังคาแล้วเนาะ
ไอ้สร้างแล้วบ่หยุดบ่เฮ้ย เงินพักผ่อนแล้วเราก็ได้
มันหลดคือขึ้นแบบนึงเนาะเนาะ
คือว่าบ่ได้อยู่ในภูในเขาติคือว่าอยู่แบบนั้นซำใด
อันนี้เพิ่นมาใส่อย่างมันเฮ้ยเนี่ย
เพิ่นเผาพวกข้าวพวกหยังมันละ
เอาสิยั่วบ่
เผาสิยั่ว
ข้าวสียั่ว
แม่น
ล่าง
พวกล่างพวกหยังมันละโอ้ขึ้นโค้งไปพี่แล้วนี่มีแต่ซื้อแผ่น
เพื่อถ่ายจะมุ่ง
ลูซิ่งมันยิงรถแล้วนี่
เนาะ
แม่น
เพิ่นไม่แต่เพิ่น อาจจะตัดปลายไม้ที่นี่
เฮ้ยเจ้าของเฮือนบ่อยู่บ่
ข่อยว่าได้นะ ยอพาเข้าข่อย
โอ้โห
ตีข่อยขอโทษข่อยขอโทษ ใช่เหรอเราจะมาแต่เบียกจัก
เจ้าของเฮือนไปกรีดยางบ่
มาบ่งานบุญนี่ก็ไปกรีดยาง
มาดีเอ้ย
สบายดีเด้อ
ไปใช่น่ะ ยังว่ามันนี่แปลกเลยเนาะ
ขึ้นเป็นพิเศษเลยดิ
คือขึ้นแท้มันนี่เป็นได้มันนี่ อันนี้ว่าเพิ่นว่างานบุญนะ โอ้ คือว่าเด้เนาะ งานอันนี้บ่งานบุญนะ บ่
กินข้าวเลยบ่ จะดูคลิปบ่
เพิ่นถามเขากินข้าวอยู่เลยเว้ย
โอ้ย เนาะเฮ้ยเอากลับปิ้งไก่นะ เอาเพื่อเพิ่นถามเพิ่นมีกับข้าวได้เพิ่นถึงถามนะ
คือว่าเด้เนาะปิ้งไก่ชิโน่เฮาเนาะ คือสิสู่อันน่ะ
รับชิ้นเพิ่นบ่ได้แล้วมื้อนี้
คือว่าเด้ แก้วตัวเก่ามันสิเสียโมเมนต์เนาะ <laughs> คือว่าเด้เนาะ มันเก่าแหละพี่น้องมันก็สู้รับซีนบ่ได้แล้วมื้อนี้ อ๋อคือคืนดีพี่น้องมามื้อนี้เนาะ เฮ็ดได้จังเฮ้ยบัดนี้
เอากะพุ่นแล้วไว้กินเฮาพุ่นแล้ว
เอาเมื่อไว้เถอะแล้วเนาะ
เนาะ บ่ถามแล้วก่อนเราถามว่ากินข้าวมาแล้วบ่แล้วเรามีหยังชูกินน่ะ
มีหยังกิน
มี
มีหยังกิน
ข้าวต้ม
ก็ต้อง
หิวว่าซั่น
หิวอ่ะแม่เหรอ
ถึกใจแฮง หวยบ่เอาไปแล้วตอนนั้นแล้วให้น้องเพิ่นซะ เนาะน้อง
ไผเฮ็ดเตียง
สากดิ
สร้างขึ้นให้
โดย
อ๋อคือดีเลย
ใช่อันนี้บ่
ขอน้ำเพิ่นเลย
ขอนะเพิ่น
โดย
ให้เพิ่นเฮ็ดให้บ่
แต่อันช่างเพิ่นมาอยู่บ่น้องแม่นี่
เพิ่นเมื่อบ้าน
อ๋อเมื่อดิ้นงานดอง
เมื่อลิ้นงานดอก
เฮ็ดได้จับบัดนี้
แล้วกันบาด
เพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่ฮู้คือกันบางทีเพิ่นมาแต่
แป้นยังแป้นปูบ่ เป็นปูหรือแป้นผัก
เป็นปู
เป็นปูบ่เนี่ย
โดย
ใช้กับแผ่นนี่บากไหม
ได้อยู่ ได้
นี่
ใช้อันมันเป็นได้งานบุญงานรองเป็นได้
นี่แหละ
มีในนี่บ่
นี่แหละ
เต้นบ่บัดนี้ ใช่แล้ว เดี๋ยวว่าช่วงสวยๆบ่ช่วง
โดยหากะมา
อ๋อเจ้าได้จะสิไปทางอื่นกันบ่มื้อนี้
บ่
แบบว่าเอาแบบว่าจะไปกินข้าวเพื่อนอื่นด้วยกันบ่
บ่บางทีแขกมา
มีแต่น้องมาบ่อ๋อ
มีแต่แม่เพิ่นแหละไป ไปผูกแขน
แล้วมีผูกแขนกันอีกบ่
โดย
อ๋อ ได้ยังกินทำไมเนาะ
กินว่าสิหาสิกิน
บ่นะว่าอันได้ยังอันมันยอแขนยอคนนำมา
ได้ข้าวต้ม
บ่แท้
แท้
บ่ได้เป็นคือคิดบ่นะ
โอ้ขอคิดไว้หน่อยจุจุว่ะจุว่ะ
มีบ่อยากเฮ็ดบ่น้องเฮ็ดบ่เป็นเด้
มีบ่
มี
อ๋อมีอยู่มีอยู่กินบ่ต้น ต้น
มีแต่บ่อยากเฮ็ดเองหั้นแหละ
กินจุบ่
จูยังไง
จุงัว
จูแบะ
เออ จุยวง
กินกะโอ้ยเนาะ มันก็
อ่ะ
ปันไดนะช่วงเช้า
เนี่ยเคยกินอยู่ว่าปิ้งไก่ชิโน่นี่
เคย
ฮะ
เคย
เอ้าเคย
ขอบใจ
เจ้าคือว่าบ่เคยกินเลยกูว่า เนาะพี่น้องไงเนาะ ไปกินตอนนั้นแล้วบ่
โดย
จะไปอันต้องไปหาพ่อบ่
โดย
เพิ่นก็เลิกกินกันในเช้าในเที่ยวดีเนาะ
เพิ่นหากะเฮ็ดกินตอนนี้
อันนี้
ยังเปิดตู้อยู่
เฮ็ดกินซื่อบ่
โดย
มาช่วงการเว้นคำเพราะว่าเพิ่นสิพอนพรย้อนนะ
โดย
มันมีช่วงเฮนำบ่
บางคนก็แห่บางคนก็บ่
เฮนี่คือยังมีบ้านเฮนำบ่
บ่
เอาบ้านข่อยมีแล้ว
ตอนนี้บ่มี
บ้านไหนมีเนาะอะไรเนาะ
เป็นบุญบั้งไฟบ่
เออบุญบั้งไฟนี่แหละ
บั้งไฟอ่ะจักไอ้สวิงจักแนวสอดแนวหยังขัดของ
แม่นใส่เวทก็มี
แม่น
ตั้งแต่เบิ่งน้ำกันไปลองกันเนาะว่า สิ ออกมาเป็นอะไรเนาะส่วนเรื่องเฮือนเรื่องชานเท่านี้ ขึ้นป๊อเขาก่อนบ่ไหวบ่ไหว
เพื่อนซานเราก็เนาะลงไป4 มื้อพี่น้องเลยกลับขึ้นมาบัด ขึ้นเป็นรูปเป็นโค้งเป็นห้างแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเลย มันใช่บัดนี้คือบ่เห็นจอม มันคือในแบบอยู่บ่เฮ้ยหรือว่าเนี่ยใดคือกันหรือว่ามันทันได้แล้วบ่ เพราะว่า เบิ่งแบบก่อน ตูนเลย เบิ่งแบบก่อน ใช้มีแบบเอาแบบมาเบิ่งกันเนาะโทรศัพท์เครื่องนั้นยังกัน
อยู่เทิงเฮือน
คือว่า
เครื่องเงินบ่
โดย
100%
อ๋อเนาะอะไรก็
ใครอยู่คำว่านั่นน่ะเจ้าของเพื่อนยืนยันแหละคือบ่ยาวเอ้
บ้างเลย
ย คืออยู่ในแบบละ 100% เหรอ
คืออยู่บ่
เนาะ
ทรงจั่วเลยเนาะ เอาเอิญนี่ เทิงมันต้องสูงกว่าที่
แต่คือเป็นพิเศษเนาะมีเลยเนาะ
เนาะ
ม่วนนี้มันเพิ่นหยังก็
ม่วนแท้
คุณเขา
บุญเข้า
บุญคุณเข้าบ้านเฮาเอิ้นว่าบุญกองเข้านะเนาะ
อืมคือกันนั่นแหละ
ฮะ
คือกัน
วันเปิดประตู
คือกันบ่
โดย
เข้า
บ้านเฮาเชื่อว่าประตู ไอ้ประตูที่อันบุญกองเขาเนาะ
บุญเดือน3ลงไม้3ครับบ้าน
บุญกองเขานั่นแหละบ้านเฮา
ประมาณนั้นแหละ
เอาไม้สามค่ำบ่ อันนี้มันเก้าเลย
บ่พื้นมัน
บ่เฮาเปรียบเทียบ
คือทางบ้านเฮา
เปรียบเทียบเพิ่น
บ่ได้นี่ก็จึงแม่นเนาะเจ้าก็ฟังกูว่า
มายืนก็พี่เอ้ย มายืนอยู่พี่ก็เอ้ยบ่เห็นนี่เนาะตาย
พักผ่อนเนาะบ่ได้ไปกินจงกินยางมื้อนี่
สองมือนี่แล้ว
สองมื้อแล้ว
เละใบบุญนายค่ะ
มาได้อันบ่ ไปพ่อนบ่มื้อนี้ไปพ่อนอ่อนแอวไว้เนาะมื้อนี้เนาะ
จักแล้ว ไทยบ้านบ่อยู่เด้
อ๋อ
ผูกแฮน ผูกแฮนเจ้า
ผูกแฮนผูกแคนผูกแคน
ผูกแคน
เพื่อนเฮาแหละเพื่อนมีตู้เพื่อนแหละ
ผูกแคนนี่ยังอะนะ
กับผู้แคนซื่อ
ผูกชื่อๆนี่บ่
เรา
เพิ่นก็ผูกเฮาบ่
บ่
บ่ได้
เลยไปผูก
เพิ่นเป็นคนจัดนะแต่เบิ่งเนาะ
เก็บ5เก็บ10บ่ได้จักเก็ตเรา
เก็ตได้จ้ะพี่น่ะ
กันมาแล้ว
130,000
อันนี้
เน่
บ่แพงจ้ะ
แฟนบ่มีตู้เหรอบ่ม่วน
ผมมีตู้
แม่
ตบกระถาง ใส่กระถางเอาเลยตบกระถางเอาเลย
หมอเขามีอยู่หรอวะ พอได้เคาะ
เมื่อแล้วว่ายะ
ดูเจ้า
เอากระปุกมาแหละขอ
จุบันน่ะ
ก็ปุกเลยก่อนเหรอ
ออดออดอ
เบิ่งเด้อครับรถขับล่างก็ได้
โอ้สูงดีเนาะ
รถเราเหรอมึงเนี่ย
ย่านยาตกเลยข่อย
โอ้
โอ้
อาจารย์ออนมูฮอได้รถกี่โอ้ตราก
เฮ้ยเราเมื่อเนี่ย
เมื่อ
เอ้า
แต่ว่า
อันนี้นะ
อ๋อ
อ้าวอัดสามนาทีเขาอยากมันรับเรื่องนี่ก่อน
เนาะ
<laughs> เดี๋ยวจะว่ามันยังคือรับเรื่องนะ
ลานไล่ไปน้ำไป
เออ
ก็เลยงับติ
จะเริ่มครับ
มีแต่มื้อนี้บ่มื้ออื่นก็บ่ได้มีบ่นี่นะ
บ่
ลิ้นแต่วานนี้เพิ่น
โอ้
อ
ลิ้นื
ม
เล่นกินแต่ว่านี่บ่อยนะ
เลย
เลย
อ๋อสะพองแห่งข้าวนะพี่น้องเอ้ยข้าวเลือดงัวเข้ามาเลยได้กินเลยข่อยนะ
ขางัวบ่
แม่
เออ
ข่อยยังว่าก็บ่ได้อยู่วานนี่ ช่วงนี้จะเป็นอย่างกินของดิบๆบ่อยู่ <laughs> ขลนหาได้กินของดิบๆว่าช่วงนี้เป็นอะไรวะ
จ้างเพิ่นบ่ได้มาเนาะ
สร้างกระเป๋ามือเลยวานนี้
โอ้ยว่าสิถามอยู่ว่า เพิ่น เดี๋ยวแล้วให้เพิ่นไปเบิ่งเรื่องน้องวิแล้ว
เฮ็ดขึ้นไปบัดป๊อ
เราเอาพาเวียกไปดอง เราคอบเอื้อยว่าไปดองก่อนเด้อ
ไปดอก
สร้างบ่
แม่นแล้วเดือนมันช่วงนี้นะมีแต่บุญดอง ว่านะ
เราเฮ็ดเตียงให้บักคักเนาะ
เลย
ลาวหั่นแหละเอ็ดเตียงให้เอื้อย
เนาะ คักดีนี่เฮ็ดเตียงให้เฮ็ดมาเฮ็ดเฮือนให้พ่อเฮ็ดเตียงให้พ่อ
ก็ค่อยบอก
บ่ค่อย
เอ็ดเธอแน่ช้างเอ้ยชอยแน่แหละเราก็ชอยให้
ไปขี้งออยู่
งอยกบ่
ตังจุ
บ่คักดีอัน
แต่ราคานะ
เอาไม่แป้นมาใช่เอาไม่แป้นมาใช่
นี่ไม่แปดกว่านั้น
ผู้ดอก
มันเศษไหมแล้วหลายอยู่
ผู้ดอก หั่นเด้
บ่เศษไม้มันตัวที่มันแทรกบ่ได้เด้
โดย
ก็เชื่อนี่ก็ได้ตัดออกหลายเติบเลย
แม่น
พวกอันนี้มัน
คือตัดออก
โอ้งามเนาะขึ้นไปเนาะ
ขึ้นไปบนแห้งไงบัด
อืม
คักอยู่พี่น้องเนาะ ทีนี้ ขึ้นมารอบนี้แล้วแต่ว่าอัน สั่งสิเห็นรูปร่าง จักหน่อยก่อนว่าสั่งสิลงไป
โอ้คำเลิกขึ้นนี่บ่ได้หล่นได้ชื่อ แผ่นอลูซิ่งมามุงนี่ก็ สร้างแล้วอยู่ข้างล่างผมเฉย
แม่นแหละ
มุงผ้ามุงหยังนะ <coughs> แอมผงแอมผ้านะ เท่าไรก็อันนี้ว่ายาวความกว้างความนั่นเป็น
6 คูณ 8
6 คูณ 8
นั่นแหละ
12 ต้นเนาะ
แม่น12ต้น
บ่ได้ เพื่อน น้องใช้กับ6 คูณ 9บ่ที่เจ้าได้ล้มกับเพิ่นน่ะ
แม่น 6 คูณ 9
อ๋อที่ไหนก็มีเนาะ
6คูณ 9ชิ้นละ
12ต้นแต่ว่ามันบ่ได้แม่นว่าเฮือนสองชั้นในนี่สองตอนนี้เนาะ
ชิ้น
แม่น
นี่ก็สิใหญ่กว่าตัวนี้อีกแล้วจ้ะ
เดินกันเม็ดหนึง
6 คูณ 9จะลมกับสร้างเพิ่นอยากได้น้ำเท่าใดก็
23 ล้าน
23 ล้าน
ก็แน่ว่าสิมาให้เพิ่นไปตกลงกับเพิ่นสิไปให้เพิ่นไปกบไม้แล้วมื้อนี้ว่าให้ <laughs> เพิ่นบ่อยู่
บ่อยู่จำติ
บ่อยู่เนาะเพราะเพิ่นมาอัน สองมื้อที่ผ่านมาเพิ่นมาบ่วันนี้
มา
เมื่อวานนี้ก็เพิ่นมาแต่ตอนเช้า
ตอนแรกเราขอบเลยว่าไปดอง
ตอนเที่ยงๆเพิ่นไป
เพิ่น
งานแต่ง
ก็บ่อยู่เลยเนาะ จักมีตู้แต่เฮือนเราจักนี่บ่
เด้ทางไหน
เพิ่นยังบ่ทันเปิด
เขาบ่มีตู้เขาเปิดแล้วแหละ
อืมยังเฮายัง
ว่าแต่เฮามีก็สิเปิดกันเนาะ
แม่น คือว่าแล้วก็บ้านเฮาก็ ในนี่แหละแต่ว่าบ้านเฮามันสิมีขายเครื่องขายของเนาะ บ้านเฮาสิมีขายเครื่องขายของ
บ่ได้มีบ่เนี่ย
บ่อันนั้นมันตุ้มโฮมเด้จกกันตักข้าวอยู่ในเล้าลงไปโฮมอยู่ในวัด
บ่ได้มีแย่นี่ แม่น
เดี๋ยวพี่มันบ่มีวัดเด้เนาะอยู่ในบ้านนี่ มีแต่กินกันอยู่แต่ละเฮือนแต่ละเฮือนเนาะ
แม่น
แม่ จำเพิ่นไผเพิ่นมัน
บ่ได้มีเนาะ บ่ได้มีเนาะ
เพราะว่าทางบ้านเฮาน่ะสิ เอาเข้า ลงไปตุกอยู่โฮมอยู่ในวัดนะ บุญของเขาเพิ่นเอิ้นอยู่บ้านบุญเดือน3ของไม้3ค่ำ
คือน้องนี่ก็ สมมุติว่าเขาวัดเขาว่าก็ได้อยู่บ่
ได้
ได้กันเนาะ
โดย
จันว่าบ่ได้
ได้เป็นหยังสิบ่ได้
เนาะ
อ๋อ
เดี๋ยว
อาจารย์ว่าเพิ่นเข้า
คือศาสนานี่บ่
นะ ทำไมศาสนาพีแต่บ่ได้เข้า
ได้ไป
เข้าไป
ศาสนาคริ
เฮ็ด
สเตียนนี่บ่
เข้าไปมาทำบุญก็ได้ปกติเนาะ
เพราะว่า
ได้
บ่แม่นศาสนาพุทธ
อืม
ตอนนั้นก็ไปตลอด
อืม
คือศาสนาพุทธนะ
เอ้าพี่น้องเนาะมีแต่ว่า มาก็ได้แต่เบิ่งโครงห้างมันซื่อพี่น้องเนาะบ่ได้เพราะว่าทางสร้างเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ
สร้างเพิ่นบ่อยู่
ดีแล้วเลยยังเห็นขึ้นจำนี่แหละ
แม่นถือว่าโอเคนะเราก็ ถือว่าไวนะพี่น้องเนาะเอื้อนซ่านน้องนี่ถือว่าจวดอยู่เพิ่นสร้างเพิ่นกันนี่แหละทั้งว่า ไผก็อยากได้แต่ทางทีมงานสร้างเพิ่นเอาไปทีมงานไว้เด้ จวดอยู่เนาะ ไปได้ซะพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าทางมายาวเองก็สิ
ไป
ออกไปเวียกก่อน เดี๋ยวจังสิ แวะมาดินน้ำใหม่
บ่กันไปที่ยังอยู่
ยังแหละเอ้ยยัง
เออ
เมียนให้เจ้าอยู่เลย
บ่ไว้
เออจง
บ่
บ่จงให้นะ
ไว้เนาะ
โดย
เอามาแต่เวียกกันเลยสิเด้อ
แล้วแต่
เดี๋ยวมาแต่เวียกกันบ่ยากให้อยากชุกอยากริบอยู่ ซอยจุได้บ่ยาวน่ะเนาะ
ฮะกินอยู่นี่บ่
จักหน่อยพุ่นแหละเนาะ
หน่อยซาเฮานี่บ่ได้นี่อยู่เลยเฮา
อ๋อยังเช้ายังเชียวอยู่เนาะ
อยู่เลยดิ
เด้ครับ
พอได้สบปากห่วยๆอยู่หลังกล้อง เนาะห่วยดอกเลยนี่
ถูกต้องมาถ่าเลย
ใจเย็น
แม่ได้มาดินได้เนาะ
โดย
แม่
อ๋อตัวแต่งตัวงามเนาะแต่ละคนเนาะ ใส่สิน
มืองามยามดีบุญเราก็แต่งพิเศษแน่นะเราแต่เฮาก็ยังแต่งได้เฮา
ฮะ เนาะ
บ่ว่าแต่เพิ่นแหละ
ท่านแต่งเนาะก็ดีแล้วข่อยกะ
บ่ฮู้ว่าเป็นมื้อบุญ
โอ้อยู่
ได้พอดี
ไปจำนี่เบิดสุดแล้วนี่พี่น้องไง
เป็นแล้ว
สุดแล้วบ่ฮู้อยู่ว่าก่อนสิเมื่อน้องเพิ่นก็บอกอยู่เด้มามีบุญอัน ประตูเล่า
ก็ขี่รถ ขี่วิโก้มาเลย
ถามว่าเคยเห็นบ่พี่น้องเอ้ยเคยเห็นอยู่ เคยเห็นอยู่เนาะแต่ว่า
ข่อยมาบ่ทันแบบที่เทื่อครั้งแรกเด่น
บอกว่าแต่บ้านแกงจอนี่เขายังบ่เคยเห็น
เออ
เคยเห็นอยู่ หากแต่ บ่เคยแบบว่าไปนั่งไป ล้มน้ำเพิ่นไปนั่งกินไปน้ำเพิ่นเคยมีแต่เคยเห็น
ไปตุ้มโฮมเพิ่นเนาะ
แม่น เป็นไรใส่เฮือนซ่านน้องวิบ่าวถามเลยกว่า
ก็นี่แหละว่าสิถามทางเพิ่นให้เพิ่นดำเนินการนี่แหละกบไม้กบตอกบัดเพิ่นบ่อยู่ล่ะ
อืม
มีแต่ว่าถ้าเพิ่นมาเพิ่นแหละ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าเนี่ยว่าคือเงียบแท้เฮือนน้องวิว่าซั่น
แม่นทางข่อยก็เห็นมีอยู่
ช่างนี่แหละพี่น้องเนาะคือที่แหละ เพิ่นคือมื้อนี้ก็นี่แหละเมื่อลองเมื่องานแต่ง บ่ตีเพิ่นเป็นเดือนเป็นยามมัน
แม่นช่วงนี้มีแต่ช่วงงานนะพี่น้องเนาะ หาเงินนี่ก็ป้าเด้อ
ก็เลยถ่าแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถ้าเพิ่นมาก็ทั้งบ่ตูนก็สิให้เพิ่นกบไม้กบตอกเลยดอก
อืม
ให้เพิ่นเตรียมไว้
จาก คือฮู้กันแหละพี่น้องเนาะช่วงนี้หน้างาน หลายเนาะ
โดย
เอาสิ้นซื้อเอาบ่หรือว่านี่เลย
ซื้อ
ซื้อเท่าไหร่นะ
บ่ฮู้นำแม่
เท่าไหร่แม่
ควาย500,000
คุยเฮ้ย
งัว250,000เลยยันบ่กุ้มกิน
อ๋อแขกคนมาเนี่ยเนาะ
แขกคนมาเนาะ
ไว้ต้อนไว้ย่อ
เฉพาะประตูนี่ก็
หลายเติบเลยผมยังบ่ได้กินข้าวเช้านั่นนี่
เฉพาะประตูนี่ก็ล่อไป
เอ้ย
เติมนึงเยอะค่ะเบิ่งนี่
จัก200,000เนาะ
กลัวแล้ว ไม่ว่าพ่อล็อกสินเจ้าน่ะจุไว้ดีเด้อ
อืม
เสื่องไว้ดีเด้อพวกนี้เขากินนั่น
มีแต่ว่าขายขี้หน้าเฮา เออ หมู่ผู้ฝากจังหวัดลายกูเฮามาจัก
หลายอยู่
เอาได้ตุ้ยใส่ตุ้ยใส่พักคอนั่นป๊าด
พักกันเนาะไอ้นานที่เฮ้ยเบิดเท่านั้นข่อยซื้อบักนาวว่าดอกข่อย
มีเลย
ฮะมีเบิดเลย
บาทบ่ยากนะมีแต่มากินซื่อๆเจ้า
แต่รอเรียกมาไว้เนาะ แต่จะช่วยก่อน
เอาไปเวียกไปงาน
ช่วงจะเช้านี่เพิ่นกำลังจัดเจียมอยู่ถ้าแขกถ้าคนมาเนาะ
โดย
อัน
มีทุกบ้านบ่เพิ่นเฮ็ดนั่น
มี
ทุกบ้านเลย
โดย
ช่วงปีใหม่กับบ้านน้องไส้นี่
อ๋อ
มีทุกบ้านแต่ผู้กรผู้ลัง
คนแล้วแต่ผู้ใดเฮ็ดก่อนเฮ็ดดัง
บ้าน
โดย
ช่วยแล้วมัน
แม่นบ่ได้เนาะอันอย่างแซวมาเนาะ
แม่นนั่นแหละเราไปชั้นกงใกล้
ไปสั่นกุ้งไก่
แม่นคืนนี้ก็ชั้นเท่านี้ถามเอ่ยว่าชั้นใดบอกว่าชั้นโลด
มีกุ้งไก่นำ
นั่นแหละ
ไปลิ้นบ่ประตู
รถจีเดียว โลโลดเดี๋ยวนี้ไอ้ สั่งเป็น
เราเอ่ยว่าชั้นหาดิน
เนาะเฮ้ย
มียอสันไฮโลเหรอ
ปีเรามาตลอด
แสดงว่า เจ้าไฮโลได้นี่เนาะ
แม่น
มันอะไร
มาแต่อะไรไงพุ่นนะ
มีอยู่สองทางนะ บ่เล่ากับเฮานี่แหละ
สิได้
สิได้ เอาเอ้ยดี แต่เป็นมือเฮากับแม่น โชคดีไปมื้อนี้
ບໍ່ໄດ້ດອກພີ່ນ້ອງ ການພະນັນ ບໍ່ໄດ້ຊື້ດອກ
ເນາະ ການພະນັນ.
ໄປຊະເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ວ່າທາງບ່າວຍາວເອງກໍຊິອອກໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຮັບແຂກຮັບຄົນມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຢູ່ເຮືອນກ່ອນ ດຽວຈັ່ງວ່າກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນຍັງເຊົ້າໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ແມ່ນຍາພໍ່ໄດ້ຊິມາສັ່ນກ່ອນບ້ານກ່ອນເມືອງໝູ່ເນາະ ມັນຄົນພິເສດປານນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພິ່ນກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງມາກິນ.
ກິນແລ້ວພີ່ນ້ອງຂ້ອຍ
ກິນແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ຍັງແຕ່ຖ້ານ້ອງຫຼາຍຄົນ.
ເວົ້າຕົງໆເລີຍ ທ່ານໄດ້ຢາກເລີຍ. ດຽວ
ບໍ່ຢາກກໍແລ້ວແຕ່ເຈົ້າ.
ສວຍໆ ສວຍໆຈັກໜ້ອຍກ່ອນຊິມາ.
ແລ້ວແຕ່
ໂດຍ.
ເຊົ້າຈິງ ບໍ່ຄ່ອຍກິນເຂົ້າເຊົ້າ.
ດຽວ
ໂດຍ.
ພຸ້ນແຫຼະ
ໄປຫັ້ນລະ
ແຕ່ວຽກ
ດຽວເຮົາຊິຊ່ອຍເອງດອກ.
ເດີ
ເຮົາຊິຊ່ອຍເອງດອກ.
ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າຈະເຮັດ ເຮັດໂລດ.
ດຽວຂ້ອຍຈັດເອງວ່າຕູນເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປຊະເນາະ ເລື່ອງເຮືອນເລື່ອງຊານນ້ອງເພິ່ນກໍຊິຢູ່ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ອື່ນນີ້ຊ່າງກໍຄືຊິມາຢູ່ດອກເນາະ ຄຳວ່າມື້ນີ້ກັບມື້ອື່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຄືຊິມາເນາະ. ດຽວມາເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວິທີເປີດບຸນປະຕູເລົ້າ ບ້ານເມືອງເພິ່ນເປັນແນວໃດ ປະເພນີຮີດຄອງເພິ່ນເປັນແນວໃດເນາະ. ເພາະວ່າ
ເອົາດີ
ຖ້າມັນມີເພງ ຖ້າມັນມີເພງ ບ່າວຍາວກໍບໍ່ສາມາດຖ່າຍທຳໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີແຕ່ຊິພະຍາຍາມອັນຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຢ້ານຄລິບມັນແດງພີ່ນ້ອງ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.
ສະບາຍດີເດີ.
ກົດໄປໄດ້ບໍ່ໄດ້.